การเขียนสัญลักษณ์ Star Delta นะครับอันนี้ก็เป็นการต่อวงจรนะก็จะเห็นว่าตรงนี้นะคือสัญลักษณ์ของการต่อการต่อ Star Connection นะส่วนนี้เป็น Delta Connection ทีนี้เราจะเริ่มต้นจากฝั่ง Star ก่อนนะทีนี้เราต้องการเขียนเส้นตรงแล้วก็มียึดอันนี้เป็นส่วนของขดลวดนะครับ ก็คือเราเรียกว่า reactance นะฮะเราก็ใช้คำสั่ง line นะเขียนเขียนวงกลมก่อนก็ได้วงกลมนะแล้วเราก็ copy นะชุดนี้จาก quadrant ไปชน quadrant นะเราก็นับดูนะเขาต้องการทั้งหมดแปดอันนะเราก็ copy ไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดจากนั้นเราใช้คำสั่ง line นะในการเชื่อมสองฝั่งเราก็ใช้ mirror ก็ได้นะ ni mirror กึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะดึงขึ้นโอเคจากนั้นเราใช้คำสั่ง trim นะตัดตรงนี้ออกนะสังเกตดูว่าตรงนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะครับโอเคอันนี้ก็กลายเป็นในส่วนของหนึ่ง หนึ่งอันแล้วนะครับทีนี้เขาต้องการจุดดำตรงปลายนะฮะเราก็ทำการ rotate ก่อนเอ่อ ซี โอ copy นะชุดนี้มาตรงนี้นะแล้วก็ อาร์ โอ นะครับ rotate ตัวนี้นะครับ rotate นะลักษณะแบบนี้กด เอฟ แปด นะคลิกลงไปอันนี้เราก็ copy ไว้สามชุดนะฮะ ซี โอ อ่าเดี๋ยวก่อนอื่น copy เนี่ยเราเขียนจุดดำไว้ก่อนนะเราก็ใช้คำสั่งจุดดำนี่ก็คือใช้โดนัทนะ ดี โอ นะครับแล้วเราก็ใส่ตรงกลางเนี่ยศูนย์นะส่วนตรงปลายเนี่ยเราคลิกเอาในจุดเรากะว่าประมาณเท่านี้พอนะครับเขาก็จะสร้างจุดโดนัทให้เท่านี้นะถ้าเรารู้สึกเล็กไปแล้วก็ เอส ซี scale ตัวนี้ขึ้นมาสองเท่าอันนี้ก็จะดูโอเคแล้วนะครับส่วนนี้เป็นการเชื่อมสามจุดแล้วก็มีจุดดำตัวนี้จุดดำใหญ่ใช่ไหมครับอันนี้จุดดำเล็กแล้วก็มีตัว N นะครับแล้วก็ทำการ copy ชุดนี้นะมาสามชุดนะครับแล้วก็กะว่า copy ทีหนึ่งรักษาระยะนะครับจากตำแหน่งนี้ไปตำแหน่งนี้โอเคอันนี้ก็จะได้ละเราก็ใช้ลายเชื่อมนะลายเชื่อมปิดส่วนนี้ใช้โดนัทขนาดเล็กนะครับแล้วก็ ซี โอ copy โดนัทชุดนี้มานะครับเอามาวางที่ตรงนี้ แล้วก็ S C ตรงนี้นะ ลงไปเหลือจุดห้านะครึ่งหนึ่งพอ ถ้าครึ่งหนึ่งเล็กไปนะก็ S C นะครับ เอ่อ Ctrl Z undo ก่อน S C ตรงนี้เอาสัก จุดแปดแล้วกันนะ ก็คือเล็กลงแล้ว จากนั้นเราก็ใช้คำสั่งลายเชื่อม ตรงนี้นะครับ เราต้องการทิ้งบางนี้แล้วก็ C O นะครับตรงนี้เป็นจุดดำเท่ากันแล้วก็ก๊อป จุดดำบนมานะ วางตรงนี้นะครับ จากนั้นเราก็ดูทางฝั่งนี้ว่าเขาจะมีตัว N นะตัวสอง ตัวหนึ่ง A B C นะครับ แล้วก็เขียนตัวอักษรสามชุดด้วยกัน เราใช้คำสั่ง detect เขียน text ประมาณนี้นะลิทางนี้ใส่เลขหนึ่ง enter enter นะครับ เดี๋ยวดูกันว่าหนึ่ง อันหนึ่งเขียนดังนั้นโอเค หนึ่งมาอยู่แถวๆนี้นะครับหนึ่ง โอเค หรือเราอาจจะ stretch ชุดนี้ขึ้นไปอีกก็ได้นะ stretch ชุดนี้ขึ้นไปให้ยาวไปอีกหน่อย อ่าอันนี้เอาสัก เดี๋ยวผมสเกลตรงนี้ down ก่อนดีกว่านะอันนี้ใหญ่ไป scale down ทั้งชุดนี้ลง เหลือจุดสามเหมือนกัน นะแล้วก็ move มาวางตรงนี้ จากนั้นเราก็ scale text นะฮะ เอาสักจุดห้านะครับ เอาครึ่งเดียวพอแล้วก็ stretch ยืดปลายนะ ยืดปลายตรงนี้ขึ้นไปเท่ากับ สิบหน่วย นะครับ stretch ยืดปลายตรงนี้ลงมาสิบหน่วย โอเค ในลักษณะแบบนี้นะ อันนี้ text ก็ไม่จำเป็นต้องลดแล้วแล้วก็ scale text ขึ้นเป็น สามเท่า นะครับแล้วก็ move ไปวาง อันนี้เป็นเบอร์หนึ่งนะจากนั้นเราก็ copy ชุดนี้นะลงมาอยู่ตรงกลางนะ ตรงนี้แล้วก็ตรงปลายตรงนี้ ตรงปลายนี้ก็เป็นเบอร์สอง แล้วก็ดับคลิกแก้เทคเป็นสองโอเค แก้เทคนี้เป็น A นะครับโอเค จากนั้นเราก็ copy ทั้งสามอัน หนึ่งสองสามจากตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่ง center มาที่ center มาที่ center โอเค อันนี้ก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเท่ากันอันนี้ก็เปลี่ยนเป็น B B boy อันนี้ก็เปลี่ยนเป็น C cat นะครับ โอเค อันนี้ก็ copy ลงมาตรงนี้เนี่ย ตั้งชื่อว่า N นะครับ แล้วก็ stretch ตรงนี้ยาวๆลงมา เอฟ แปด โอเค อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะในส่วนของการต่อนะครับ star นะเราก็ดูตรงนี้ก่อนอ๋ออันนี้ก็จะมี A B C ใหญ่กำกับด้วยนะ แล้วก็ copy copy text นี้ขึ้นไปตรง เอฟ แปด ตรงนี้นะ แล้วก็ใส่ A ใหญ่ แล้วก็ copy นะ text ตัวนี้จากตำแหน่ง center นี้มา center นี้มา center นี้นะครับจากนั้นนี้ก็กลายเป็น B boy อันนี้ก็กลายเป็น C cat ตัวพิมพ์ใหญ่หมดนะ เพราะเป็นเฟสนะ เฟส A B C อันนี้ก็ reactance นะ หรือขดลวดของ A ขดลวดของ B ขดลวดของ C นะขั้วต่อหนึ่ง สองนะ และนี้ก็คือ neutral นะ ตรงนี้ก็คือเขาแสดงให้เห็นถึงว่าจะต่อเอ่อเป็นเส้นประออกมานะครับ เราก็ทำการเอ่อใส่เส้นตัวนี้นะครับ เลือก line type นะให้กลายเป็นเส้นประ เส้นประก็มีอยู่แล้วนะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับ แล้วก็ต้องการ set scale เอ่ออันนี้เอาไปสักห้าแล้วกัน โอเค ให้เป็นสองเส้นพอนะครับ เห็นประมาณนี้นะฮะในส่วนตรงนี้เราก็ต้องการ line weight นะครับ line weight เราก็อยากจะให้ไปที่ home นะในส่วนของ เอ เอ็ม ศูนย์ นะครับ เราก็ย้ายสีขาวนะที่เราจะเลือกสีขาวแล้วก็ไปที่ Tool Quick Select นะครับ พิจารณาในกลุ่มตรงนี้เท่านั้นนะครับ เอา Color เท่ากับ by layer โอเค อันนี้ก็จะได้สีขาวทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก line weight ไปดูนิดนึงนะ โอเค line weight ตรงนี้เราอยากจะได้สักจุดห้านะครับ อ่าเราก็ลอง plot ดูนะ plot ดู ลองเอ่อตีครอบนะเลือก Windows ตีครอบ แล้วก็ preview ดู อันนี้ก็จะได้เส้น เส้นงานที่ยังไม่หนาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราลองปรับ apply to layout cancel ก่อนนะ อันนี้เราก็ลองปรับตรงนี้ดูก่อนนะเอ่อเราก็ใช้ tool quick select อีกรอบหนึ่ง เราก็ไปเลือกเอ่อพิจารณาเฉพาะกลุ่มนี้ใช่ไหมครับ Color by Layer โอเค เราก็ไปเลือกในส่วนของ line line weight นะ เราก็ต้องการสักสองมิลแล้วกัน ลองดูนะ ลองพลอตดู อันนี้ก็จะดูหนาแน่นขึ้นนะ ดูเส้นหนักแน่นขึ้นนะ แต่จุดดำก็ดูเล็กเกินไป โอเค เส้นความหนา เอ่อ สองมิลน่าจะดูเยอะไป เพราะนั้นเดี๋ยวเราเอาแค่มิลเดียวนะ เพราะนั้นเราก็ไปที่ Tool Quick Select พิจารณากลุ่มนี้นะครับ โอเค เราก็ไปกำหนดตรงนี้เท่ากับหนึ่งมิลก็พอ หนึ่งมิลนะครับ แล้วเราก็ทำการ scale scale ตัวนี้นะขึ้นไป ประมาณสามเท่านะเยอะไปนะ เราก็ undo scale ขึ้นมาประมาณสองเท่า แล้วก็ทำการลบตรงนี้นะ ลบตรงนี้ทิ้งให้หมดนะ แล้วก็ copy ไปวาง ตรงนี้ไปวางตรงนี้ไปวางตรงนี้ แล้วก็ไปวางที่ขั้ว N นะ ในส่วนตรงนี้รอยจอยนะ แล้วก็สเกลขึ้นสองเท่านะครับ คิดว่าน่าจะโอเคแล้ว เราก็ลองพลอตดู เราก็ลอง preview ดู โอเค ทุกอย่าง perfect นะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้เลยนะ อันนี้เราก็จะสั่งพลอตก็ได้นะ หรือว่าจะ move N ลงมาอีกหน่อยหนึ่งก็ได้ เพราะชิดขั้วเกินไป โอเค อันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือได้สัญลักษณ์ของ star เรียบร้อย แล้วก็ปิด line weight นะครับ อันนี้จะบล็อกแค่ฝั่งเดียวนะ สัญลักษณ์อันเดียว เดี๋ยวเราจะทำสัญลักษณ์อันฝั่งขวาคือเป็นลักษณะของ star อีกแบบหนึ่ง สัญลักษณ์นี้คือ equivalent นะครับ ก็คือจะต่อแบบนี้ก็ได้ หรือต่อแบบนี้ก็ได้นะฮะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้ต่อในบทต่อไปนะครับ